ของดีติดครัววันนี้นะคะ เกดพาทุกคนออกมานอกสถานที่กันบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านจอจานใช้ดีค่ะ เราไปจัดจานกันเลยครับผม ที่นี่นะคะก็คือร้านจอจานใช้ดีสาขาสายไหมนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เกดไม่ได้พาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งจานชามเซรามิกแบบธรรมดานะคะ เพราะว่าวันนี้เรามี mission พิเศษนะคะ นั่นก็คือการอัปเกรดอาหารนะคะ ซึ่งการอัปเกรดเจ้าข้าวมันไก่นี้นะคะ วันนี้เกดก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ในการเลือกซื้อจานชามเซรามิกนะคะ ให้เข้ากับเมนูอาหารของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะที่คิดไว้ก็คือด้วยตัวข้าวมันไก่ของเราเนี่ยเป็นสีที่มีความซีดๆเนาะ earth tone หน่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจานที่เราจะมาใช้เนี่ยก็คือควรที่จะต้องเป็นสีเข้มนะมันจะได้ทำให้ข้าวมันไก่ของเราเนี่ยมันโดดเด้งเด้งเด้งขึ้นมานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่ามีอะไร อุ้ยถ้วยน้ำจิ้มอันนี้น่าจะเข้านะอันนี้เอาไปใส่น้ำจิ้มได้ นี่ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจานที่เป็นสีขาวทั้งหมด เท่าที่เดินมานะคะ ราคาเนี่ยก็มีตั้งแต่เลเวลแบบน้อยนะ ตั้งแต่ 10 บาท 20 บาท แล้วก็ไล่ระดับขึ้นไปจนถึงสูงเลยนะคะ ซึ่งเนื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนื้อจานเขาอ่ะก็ดีนะ ไม่ได้แบบกระโหลกกะลานะ เนี่ยแข็งแข็งแบบ หนาเลยอ่ะ เวฟได้ไมโครเวฟได้ จานสีขาวเนี่ยสามารถใส่กับอาหารได้ค่อนข้างหลากหลายนะ เพราะว่าอาหารพอลงไปอยู่ในนี้แล้วเนี่ยมันทำให้อาหารดูสะอาดสะอ้านน่ากินนะคะ แล้วก็ทำให้สีอาหารเนี่ยมันเด่นขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อจานไปจัดอะไรเงี้ย สีขาว safe สุด อย่างอันเนี้ยค่ะ 105 บาทนี่จานก็จะมีความแบบลายๆสีสันสวยงามอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราไปจัดอาหารเนี่ยก็ต้องแอบยากนิดนึง เพราะว่าอาหารเราก็จะไม่เด่นเนาะ อันนี้มันเหมาะสำหรับอาหารที่เป็นเหมือนชิ้นเดียวๆ แล้วก็สีเนี่ยไม่ได้แบบฉูดฉาดหลายสีมากเงี้ย เป็นสีแบบ earth tone อะไรเงี้ย ไอหินนี่ก็น่ารักนะ แต่แบบ อยากได้กลมๆ นี่ไง น้ำเงิน อันเนี้ยไม่ได้ใหญ่เกินไป เพราะว่า เวลาเราวางข้าววางไก่อะไรเงี้ย มันก็จะพอดี มี space ตรงนี้นิดนึง ทำให้อาหารเราดูเด่น แล้วก็ดูไม่แออัดจนเกินไป ตาไว้ก่อน ตาไว้ก่อน อุ๊ย อันนี้ก็ดี จานนี้ก็ขนาดเท่ากับเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะมีสีที่เป็นสีมีความแบบธรรมชาติ earth tone หน่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้ 45 บาท อันนี้ใส่ข้าวมันไก่ก็คิดว่าได้ รอดอยู่ <laughs> นอกจากจานชามแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีแก้วนะคะ เป็นแก้วแบบขายเป็นใบๆแบบนี้แยกกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเซตนะคะ อยู่ทางด้านนู้น นอกจากที่จะมีจานชามใดๆ แล้วเขาก็จะมีของไม้ๆแบบนี้ด้วยอย่างนี้ร้านคาเฟ่นะคะ นี่ตรงนี้วางน้ำอันนี้วางขนม 1 ชิ้นกรุบๆอย่างนี้160 บาท ถือว่าราคาไม่ได้แพงไม่ได้แรงมาก แล้วไม้ดีด้วย คือถือว่ามีความหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นแก้วจานชาม อุปกรณ์เครื่องครัวต่างครบมาที่นี่นะคะ คุณภาพดีราคาถูก ลายสตรอเบอรี่ น่ารักมาก 165 บาทเท่านั้นเอง นี่ อันนี้เป็น จานตาไก่ที่เป็นรูปไก่โอ้ยดีน่ารัก นี่ราคาแค่ 95 บาทเท่านั้นเอง วิ ดูสิมันเป็นรูปอะโวคาโด ที่น่ารักมาก หรือว่าเป็นทางเลือก ดีไหม อันนี้ดีไหม ดีเหรอ จริงเหรอ แง้วแสดงว่าใช่ อาจจะดี หยิบไปก่อน แค่90โอ้ยขอบคุณค่ะ ลดราคาด้วย ตอนแรก 95เขาลดราคาให้ สงสัยเห็นแล้วน่ารัก ลดราคา ยิ้มยิ้ม เจ้าของร้านยิ้ม จากสายไหมสู่ลาดพร้าวนั้นช่างยาวนานเหลือเกินค่ะ ถึงออฟฟิศสักที เดี๋ยวเรามาแกะดูในถุงกันดีกว่าว่าจานชามที่เกดเลือกมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับจานแรกนะคะที่เกดเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นจานอันนี้เลยจานใบใหญ่ใบนี้นะคะ อันนี้เกดเอาไว้ใส่ข้าวมันไก่นะคะ ซึ่งเป็นจานทรงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เกดนะอยากให้ข้าวมันไก่ของเราเนี่ยมีความแบบ international นิดนึงก็คืออยากจะส่งเขาออกไปญี่ปุ่นนะคะ เป็น Japanese style ก็เลยเลือกที่มันสี earth tone แบบนี้นะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยมีความด้านๆหน่อยๆนะไม่ได้มันมากเนาะราคาใบนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 บาทเท่านั้นเองถูกนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีด้วยนะคะ ส่วนอีก 2 ชิ้นที่เหลือนะคะ ที่เกดเอามาเนี่ยก็คือเอาไว้ใส่น้ำจิ้มอันนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปอันนี้ แล้วก็การเลือกก็คือเกดจะเลือกให้มันเป็นสีในโทนเดียวกันเนาะ ก็คือจะเป็นสี earth tone นะคะ ข้าวมันไก่ของเราเนี่ยจะได้ออกมาเป็นเซตที่มันแบบญี่ปุ่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ราคา 20 บาทนะคะ เท่านั้นเอง แล้วก็อันนี้ราคา 25 บาทเนาะ ถูกมาก ซึ่งสิริราคารวมทั้งหมดแล้วนะคะ 3 ชิ้นนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาแค่ 90 บาทเท่านั้น ถือว่าถูกแล้วก็มีคุณภาพดีด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปจัดจานกันนะคะ เดี๋ยวขอเอาจานเนี่ยไปล้างนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดของเรานั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการแยกชิ้นส่วนข้าวมันไก่ออกจากกันก่อนเนาะ จะได้จัดลงจานง่ายๆ จากนั้นเราก็จะเอาข้าวเนี่ยลงจานก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้เกดจะไม่ได้อัดให้มันเป็นทรงนะ เพราะว่ารู้สึกว่าการอัดให้มันเป็นทรงอ่ะมันดูแข็งๆเกินไปก็เลยใช้การซุยข้าวเอา เราก็จะลงไก่ของเรา อันนี้เกดไม่ได้วางลงไปตรงกลางนะ อันนี้จะวางให้มันเกยข้าวขึ้นมานิดนึง เลือดเอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า เอาจริงนะคะเพื่อนๆ เวลาเราจัดจานมันก็คือเหมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะ ที่จริงมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดนะ เพียงแค่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจัดไปตามแบบความรู้สึกของตัวเองอะเกดเชื่อว่าการที่เราจัดจานไปตามความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็คิดว่าจานอาหารนั้นอะสวยน่ะ มันก็คือสิ่งที่สวยงามที่สุดสำหรับจานนั้นแล้วอะเกดเชื่ออย่างนั้นนะ เฮ้ย พูดได้ไงวะเนี่ย ยอด มา ต่อไปก็คือการลงซอสของเรานะคะ ราดน้ำจิ้มลงไปบนไก่นิดนึงนะคะ เพื่อสร้างความสวยงาม เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีสันของจานอาหารนี้นะคะ ด้วยผักชี เพิ่มสีเขียวให้เขาหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าจานข้าวเขาเนี่ยมีความสีจืดไปนิดนึงนะคะ โอ้โห สวยงามนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจานข้าวมันไก่ของเรานะคะ แต่ว่ายังกินไม่ได้นะคะ เพราะว่า IG เนี่ยต้องเอาไปกินก่อนนะคะ ซึ่งเวลาเราถ่ายรูปลง IG นะคะ เราก็ต้องจัดตกแต่ง prop นะคะ รอบๆจานของเรานะคะ ให้สวยงามนะคะ ซึ่งวันนี้เกดก็มี prop นะคะ เพิ่มเติมนะคะ มามันจะทำช่วยให้ จานอาหารของเราเนี่ยดูแบบญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ เอาไว้ปูสวยๆนะคะ ซึ่งเกดเลือกมาเนี่ยก็คือจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้ แล้วก็มีลายขาวๆ เพราะว่าสีมันจะมีความแบบลิงก์กันนะคะ มันก็จะทำให้เวลาเราไปวางกับจานอาหารปุ๊บเนี่ย มันก็จะสวยขึ้นมาทำให้จานอาหารของเราเด่นขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คืออันนี้ เสื่อไม้ทำให้มีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีตะเกียบไม้นี่ นะมีที่รอง ตะเกียบนี้ แล้วก็มีสุดท้ายก็คือเจกันนะคะ เจกันดอกไม้เพิ่มความสดชื่นให้กับจานอาหารนะคะ มาเรามาเริ่มจัดกันอีกดีกว่า เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการจัดจานของเกดในวันนี้นะคะ ดูแบบเป็นญี่ปุ่น Japanese style กันหรือเปล่านะคะ ซึ่งนอกจากที่เราจะจัดจานนะคะ แล้วก็จัด prop แล้วเนี่ยการถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มุมภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเกดถ่ายมาทั้งหมดเนี่ยมีมุม 90 แล้วก็มุม 45 เนาะซึ่งมุม 90 เนี่ยเวลาเกดถ่ายปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้จานอาหารของเราเนี่ยดูเห็นบริบทรอบๆจานทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนมุม 45 เนี่ยเวลาเราถ่ายเนี่ยมันก็ช่วยทำให้อาหารเนี่ยเป็นแบบช็อตยั่วๆอะไรเงี้ย close up อาหารทำให้แบบน่ากินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่ง 2 มุมนี้ถือว่าเป็นมุมหลักๆสำหรับคนมือใหม่นะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากถ่ายรูปอาหารเนี่ยก็สามารถถ่ายตามกันได้นะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าถ่ายย้อนแสงนะไม่งั้นเนี่ยจานอาหารของเรามันจะดู drop ลงได้นะ เวลาเราถ่ายรูปอาหารเนี่ยก็คือพยายามหาที่ที่มันมีแสงนะอยู่ข้างหน้าต่างก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แสงธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นแสงที่ช่วยทำให้อาหารเราดูแบบดูน่ากินมากขึ้นนะเพื่อนๆก็ลองไปหามุมกันได้นะคะ หรือว่าใครมีเทคนิคการถ่ายรูปเทคนิคการจัดจานอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกับเกดได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณจานชามสวยๆนะคะ จากร้านจอจานใช้ดีนะคะ สาขาสายไหมนั่นเอง เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากไปเลือกซื้อจานชามเซรามิกเนี่ยราคาถูกนะคะ คุณภาพดีน่ารักน่าจับเข้ากระเป๋าเนี่ยก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ที่จอจานใช้ดีสาขาสายไหมนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสายไหมนะเพื่อนๆสามารถปักหมุดไปตรงนั้นได้เลย หรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าเขาก็จะยังมีอีก 4 สาขาด้วยกันนะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะก็คืออำเภอท่ายาง แล้วก็อำเภอชะอำนะ แล้วก็มีที่นครปฐมนะอำเภอนครชัยศรี แล้วก็ที่อุบลราชธานีนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปเลือกซื้อกันได้ตามความสะดวกเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ของดีติดครัวเทปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย